อีกประเด็นหนึ่งนะคะกรณีที่สื่อดังในเยอรมนีได้มีการเผยแพร่สารคดีตีแผ่ขบวนการค้าประเวณีเด็กในไทยโดยอ้างบอกว่าผู้ต้องหาชาวต่างชาติสองคนที่ถูกจับกุมในข้อหาซื้อบริการเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะมีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะเพื่อที่จะหลบหนีออกนอกประเทศจนสำเร็จและตอนนี้ก็ยังใช้ชีวิต โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกนะคะว่าคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพัทยาค่ะทางกรมการปกครองได้เข้าจับกุมการค้าประเวณีเด็กแล้วก็พบว่ามีชาวเยอร
ตำรวจบกพร่องหรือไม่ อันนี้ต้องตรวจสอบว่าพนักงานสอบสวนรายงานไปที่สตม.หรือไม่ เพราะกรณีที่ชาวต่างชาติถูกจับนั้น ไม่ว่าจะเป็นการประกันตัวในชั้นโรงพักหรือว่าชั้นศาลก็ต้องถูกควบคุมตัวในห้องขังของตม.นะครับ แต่ถ้าพนักงานสอบสวนไม่รายงานการ
คือต้องเข้าใจว่า
มาห้างทอง
ชาวเยอรมันพวกพวกพวกนี้นะครับเขาก็มาเที่ยวนะพอพอเขาติดต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ น่ารักมากนะคะ
เอ่อก็พูดตรงๆว่า
ที่มองเห็นไม่ใช่อะไรท่านสูงมาก
เมื่อเขาซื้อบริการเนี่ย เอ่อเขาก็มาเที่ยวเป็นคนๆไม่ใช่กระบวนการ
นะคะไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนเราก็มองเห็น
นะครับเอ่อนะถ้ากระบวนการมันต้องเป็นเรื่องค้ามนุษย์
แล้วท่านก็มาด้วยรอยหน้าที่แบบอาบยิ้มอยู่ตลอดเวลา
นะแต่นี่เป็นการเรื่องการใช้บริการนะอันนี้ก็ต้องกำชับนะเอ่อเรื่องเรื่องนี้
นะคะ อะไร อ๋อเหรอ
วันนี้เหมือนที่ผมเรียนนะฮะตำรวจเอ่อทำดีก็มีเยอะ
นี่คุณแอบดูทัน นะคะไปเห็นแวบๆเห็นชายเดียวนะคะ
นะทำไม่ดีก็มี นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกน้ำเสียออกจากน้ำดีให้ได้นะ
น่ารักมากนะคะ ตอนนี้ท่านเดินมา
ตำรวจคนไหนไม่ดีก็ต้องลงโทษ
พูดคุยพี่น้องประชาชนแล้วก็จะพูดคุยกับ
นะครับ วันนี้ตำรวจในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตำรวจต้องปรับพฤติกรรม
หัวหน้าส่วนราชการที่มารอรับมาให้กำลังใจหัวหน้าส่วนราชการนะคะในพื้นที่
นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เห็นไหมครับระบบตรวจสอบมันเยอะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเห็นไหมครับขนาด
ต้องบอกว่าแต่ละส่วนราชการทำงานหนักมากๆจริงๆในรอบปีสองปีที่ผ่านมา
ตัวเขากลับไปอยู่เยอรมันแล้วเขายังโพสต์ได้เลย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันตรวจสอบได้นะครับนะเพราะฉะนั้น
เรามีปัญหาใหญ่มีในเรื่องของยาเสพติด
วันนี้กำลังสั่งให้ตรวจสอบอยู่ถ้าตรวจสอบพบ
มีปัญหาที่ต้องแก้ไข มีเยอะแยะมากมาย
เอ่อถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีไปทั้งอาญาวินัยเรื่องเรื่องนี้มันก็เหมือนคดีเรื่องจิ้นหลิงอ่ะ
นะคะซึ่งวันนี้เราก็นำค่ะก็ขอบคุณนะคะ
นะครับเห็นไหมครับ
King Power ไทย Power พลังคนไทยขอบคุณ
เมื่อไม่มีการแจ้งรายงานไปยังสตม นะครับเวลาประกันที่ศาลน่ะ
ขอบคุณ Office Mate ขอบคุณไทยวัสดุขอบคุณทอสนะคะ
ก็ ออกมาเดินเพ่นพ่านได้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตรวจสอบว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการรายงานไปยัง
ขอบคุณ ไทยเบเว จ ขอบคุณ ซี พีขอบคุณหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภู
สำนักงานตำรวจภูธรเมืองรายงานการจับกุมหรือไม่นะครับ
และ
นะ
แต่คาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีรายงานว่ามีการรับสินบนนี้เบื้องต้นได้มีการตรวจสอบมีส่วนเกี่ยวข้อง
ขอบคุณเอ เอส Fiber ไม่ได้นะคะเอ็น ที อ่าแล้วก็รวมไปถึงที่ขาดไม่ได้เอ็น
วันนี้ผมสั่งให้ให้ชุดสืบสวนตรวจสอบนะฮะ
ทีโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ
นะวันนี้สั่งให้ไล่ทั้งหมดไล่เส้นเงินทั้งหมดนะ ถ้าพบความผิดก็ต้องดำเนินคดี
โอ้โหท่านนายก
เป็น